สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด อุ๊บ วิริยะโพสต์เตือนชาวเน็ตเป็นซุปตาตัวแม่แถวหน้าของวงการบันเทิงอีกหนึ่งคนสำหรับสาวอั้มพัชราภาด้วยความที่เจ้าตัวนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นเวลานานหลายสิบปีทำให้มีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามเป็นจำนวนมากและก่อนหน้านี้จะเห็นได้ว่านักปั้นมือทองอย่างอุ๊บ วิริยะได้ออกมาโพสต์ย้อนสตอรี่สมัยที่อั้มเข้าวงการใหม่ๆว่าเป็นครูคนแรกที่พาสาวอั้มเข้าวงการและสอนเดินแบบบุคลิกภาพให้กับเธอล่าสุดอุ๊บก็ได้ออกมาเปิดภาพเก่าๆครั้งเมื่อเจอและร่วมงานกับสาวอั้มพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่าแฮชแท็กลงให้เด็กมันดูผลงานของแฮชแท็กอุ๊บแฮชแท็กวิริยะลงรูปรัวๆให้พวกมันจุกอกลงแดงตายกันไปเลยกับไออีที่ไม่รู้อะไรหรือเกิดไม่ทันเกี่ยวกับเรื่องแฮชแท็กพี่อุ๊บและแฮชแท็กอั้มแฮชแท็กพัชราภาไม่รู้อะไรจริงหุบปากอย่าเห่าอย่าพูดทนายฉันดูคุณอยู่นะทุกคำด่ามีค่าเป็นเงินไม่รับกระเช้าและคำขอโทษครับคนที่มาด่าฉันเตรียมเงินไว้เลยเตือนแล้วนะไอเด็กเมื่อวานซืนฮ่าฮ่าฮ่าซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆพร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างถล่มทลายท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ